โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
พรุ่งนี้เพื่อนๆซื้อช่อดอกไม้ให้เดวคนละช่อนะ
ทำไม
อย่ามาสั่ง
เดี๋ยวพรุ่งนี้บัตเตอร์ไฟจะไปรายงานตัวนะ
มึงรอบัตเตอร์ไฟใส่มันดีร้องเลยทั้งวันเริ่มเลย
เริ่ม
ร้อง
จริงไหม
เริ่มมาเลย
บัตเตอร์ไฟมารายงานตัวบัตเตอร์ไฟ บัตเตอร์ไฟมารายงานตัว
แล้วหลังจากนี้มึงจะเจอไปตลอดชีวิต
บัตเตอร์ไฟมารายงานตัวบัตเตอร์ไฟ บัตเตอร์ไฟมารายงานตัวบัตเตอร์ไฟ เย้เย้เย้
มึงอีจินไปไหนกับบัตเตอร์ไฟตอบคุยได้ปะ
แล้วหนูไปด่าอีจินใช่ปะ หนูไปด่าอีจิน
ร้องบัตเตอร์ไฟ
อีออมบอกว่า เดี๋ยวมันก็ลองบัตเตอร์ไฟใส่มึงหรอกร้องอยู่อย่างนั้นเมื่อวานทุกร้าน
เอาอีอ่ะ
โอ้ย
ไอ้
ไม่ทันเราแล้วหน่อยสัตว์
อีจินเบิร์
มีรถบ้าง
เบิกสิรถมึงเร็วกว่าอี
จินกูไม่เอ่ยจิน
รถไม่มีรถ
ไปขึ้นคันพี่ดิ้งคนนึงคันพี่ดิ้งว่าง
กินข้าวอยู่
ใครมีรถเร็วนอกจาก นอกจากนีออนปะ
ใครว่างบ้าง
รู้แหละกูขึ้นก่อนละ
โอ้ยกูมีนีออนมัน
อ้าวพี่พุดดิ้งปวด
แป๊บเดียวแป๊บเดียว โปกระดอดรอก่อน
หนูไม่ได้ชื่อโปกาบอก
โปกระดอด
ค่ะ
ด้วย
หัว
ให้พี่ยิงเลยนะเติ้งๆเลยนะใช่ปะอีแบมมึงอย่าขโมยกระสุนกูเห็นนะอีสัตว์
เอากระสุนก่อน
ล่าห้าหัว
แกงก็ยังงั้นล่ะ
พี จี เอล จูดี้โดล่าห้าหัว
หยิบมา
อ๋อมันมีอยู่แล้วอ่ะมีอยู่แล้ว
กูพูดตามแบบพิเศษนะกูไม่ได้ยิน
ปิ่นปิ่นโดล่าห้าหัวขึ้นมาขึ้นมาปิ่น
อยู่แล้วยี่สิบมัด
รถหินปิ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวยิงให้
ไอจูดี้อะเมอจูดี้
พี่
จูดี้พี จี เอล
หัว
พี่จูดี้
ไปไปอุ้มมาไปไปอุ้มมาไอไอแบมแบม
แล้วก็อุ้มนะ
แบมกับปิ่นแทงมา ไอแบมปิ่นปิ่นปิ่นแทงเพื่อนมา แทงจูดี้มา
เดี๋ยวต้องปิดประตูดีๆอ่ะไม่งั้นไอ้นี่แน่เลย
มันปิดยังไงอ่ะ
ลงมาแล้วขึ้นใหม่
พี่ดิน
ว่าไงน้อง
กระสุนหยิบได้เท่าไหร่อ่ะต่อ
ไอ้นะ
กระสุนหยิบได้เท่าไหร่ต่อคนอ่ะ
เอาไปคนละสิบพอไป
เอาไปเลยยี่สิบ
บ้างเขาเล่น
ใช้ไปเลย
จะไปเล่นสนามบินล่างไม่ได้ไหมเขาตีกันอยู่อะ
แล้วมันมาเหม่ออะไรเชียวโอ้ยกูจะบ้า
พี่บุญนิ่มเขามีตีอยู่สนามบินน่าน
รถเราอะไหวเกลเชื่อพี่ ช่วยพี่หญิงไว้นะ
โอเคพี่ไม่โดนนะ
อยากมีแฟนอะ ทำไงได้บ้างนะ
บอกพี่เนมดิ
ไปนะ
บอกพี่เนมไม่
บ้าเราก็ไปคนคุยกันเองเราจะรีบเป็นแฟนกันไปทำไมใช่ปะ
ก็เป็นคนคุยแล้วก็เป็นแฟนต่อ
รีบไปก็ไม่ดีหรอกเชื่อพี่ปะ
จริง
อืม กูตกใจหมดเลย รีบไปก็ไม่ดีหรอก
ช้าไปก็ไม่ดีเหมือนกัน
ไปพี่ดูดูหน้าดูหลังไว้นะ
แต่น้องเร็วคิดว่า รีบไป ก็ไม่ดีจริงด้วย เรายังต้องศึกษาดูใจก่อน ว่าเขาเป็นคนยังไงต้องอยู่ด้วยกันได้ไหมหยิบ
ถูก
ต้องรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเขา
บางทีแล้วเรากับเขาอาจจะเข้ากันไม่ได้ก็ได้
จริง
ใช่ปะล่ะช่วงนี้เป็นช่วงที่เพิ่งรู้จักกันแบบว่าช่วงแรกๆเขาอาจจะแค่หลงเราใช่ปะพอเวลาผ่านไปเขาอาจจะไม่ชอบเราจริงๆก็ได้
อยู่เล่นอยู่ไหนเยอะสุดอะตอนนี้
คุณย่าเข้ามาแล้วบอกนะ
กะนอนสบายเลยแหละอีเอลอะ
อ้าว ก็ยังอยู่
ข้างล่างกันเถอะรถกูจะไม่ไหวแล้ว
กูโดนไล่แล้ว
พี่บูจิน
สาม
พี่แปดแล้วมั้งหน้าขวาหน้าซ้ายอ่ะ
ไหนนั้นน่ะบินล่าง
เหินไม่ขึ้น
โบกระดาษอย่าพูดเยอะอีโบกระดาษ
อะโหลอยู่ตรง ระเบิดเหินระเบิดกำลังจะ น่าจะ
น่าจะอะไรน่าจะระเบิดเหรอ
น่าจะโดนเอาไปนะพี่
ของพี่ก็โดนไล่อยู่ตอนนี้สามคน
ไหนมันเขาไล่อยู่เหรอ
ยิงหนูหน่อยพี่ยินยิงหนูหน่อยพี่ยินอ่า
เอาจนเนี่ยเอาหนูว่าจุนหน้าหาย
ปินอยู่ไหนปิน
ขโมยรถ
ถ้าพี่ซ่อมหมาเกียวห้ามลงหมดเลยนะ
ขึ้นมาขึ้นแจนขึ้นแจนมาขึ้นแจนมาขึ้นแจนมาปิ
มากำลังวิ่งมามาถอยมา
พี่ต้องขึ้นสูงสูงอ่ะแล้วก็ซ่อม อย่าคว่ำ
อยู่ตรงแลนด์มิน
พี่ต้องเหินขึ้นที่สูงสูงก่อน
ครับปกติ
รถพัง
รถมันเป็นอะไรอ่ะช่วงเนี้ยพี่พูดจริงนะ
ทางเข้านะมีใครมาเบรกได้ปะ
เขาปรับใหม่เหรอ
เที่ยวขอของซ่อมใหม่ดิกระเป๋าหนึ่งเจ็ดสองห้ามลงนะ เดี๋ยวนี้สามคนบ้าปะเนี่ย
เขาเห็นรถเราเขาก็ไม่ไล่แล้ว
ตอนนี้เราอยู่ไหนวะ
รถเรามันแรง
ตกรถนะ
มันเรามันแรง คนไล่เยอะไปอยู่นะ
ฝั่งขวา ไม่พลอยโดนเราไปแล้วเหรอ โอเคพลอยตาย
คนไล่เยอะไปอยู่นะ
ไม่เยอะ
ตรงไหนจ๊ะ
หนูซ่อมรถไม่ได้
ตรงไหนตรงไหน
สนามบินฝั่งที่เขาตีอ่ะ
เข้าไปเลยเหรอ เข้าไปแบบเชิดเหรอ ไม่ช่วยมันยิงปะ
ไหนกันนะ
เฮ้ยทำไมมันส่งไม่ไปอ่ะ
ช่วยมันยิงนะเกลเอ้ยมีใครอยากให้ช่วยไหมจะได้เข้าไปช่วยยิง
อยู่ในวงแดงอ่ะ
พี่มาแล้วไหนอะสนามบินล่าง
เอฝั่งที่เขาตี
ดูใช่ไหมในวงแดงอ่ะ
ไปเลยอีจินพากูชนระเบิด
มันกลับเข้าวงแดงไม่ได้ไม่ใช่หรอ
อย่าเข้าไปนะ
ได้อยู่ในวง
วิ อี เอ็ม พี
มึงระวัง อี เอ็ม พี นะมึง ไม่มีอยู่นะอะไรพี่ขับเข้ามาแล้วเนี่ย
ไม่ใช่หนูไม่ได้อยู่ในวงแดง
มีใครต้องการให้ช่วยไหมพี่สนามบินล่าง รถพี่มีปืนสองคน
ไอยูยูตายพี่ดิ้งพี่ดิ้งยูตาย
ใครโดนแล้ว
ตายตรงไหนอ่ะ
ไอสนะแถววงส้มอ่ะยูตายแถวนี้เลยวงส้ม
ข้างในใช่ไหมหรือข้างนอก
ใช่ข้างนอกพี่
พี่ดูหัวกะโหลกไว้
ข้างนอกใช่ปะ
ใช่ยูโดนเอาไป
คนนั้นตามพี่อยู่ใช่ไหมคันเทาอ่ะ
ใช่
ไม่น่าตามทันรถแรง
อันนี้พี่ดิ้งใช่ป่ะหลังเชือก
ใช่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 อายุโดนไปแล้วเหรอ
โดนไปแล้วยูโดนไป
คันไหนเข้าไปอ่ะ
หน้าคอ
อีดาคอบอกจะช่วยสภาพเลว
ไม่น่าช่วยมันเอาทุกอันเลยนะคอน่ะตั้งแต่รู้แล้ว
ห้องน้ำมาเว้ย
ไม่เคยจะช่วยแม่มันมีแต่ฆ่า
โดนชนตาย พูดได้แล้ว
ใครใครโดนล่าแล้วมาข้างหลังสภานะเขามี
จุนย่าจะไม่เอ๋อใช่ไหมพี่ปุ๊กเล่น
ไม่เปิดปะวะ
เฮ้ยแต่เราโดนล่าไม่ถึงสี่สิบนาทีหรอกมั้ง
กูชนแม่งเลยแหละไม่ต้องหนีกันหรอกถังน้ำมันอะ
เฮ้ย น่าตัว ว่าโดนน้
คือถ้าเออต้องโดนอุ้มสี่สิบนาทีปะใช่ปะ
ำใช่ พี่วอเตอร์เพื่อนมารับหน่อยรถตกนะ
ตกน้ำมาช่วยหน่อย
มันชนรถพัง
สเตเดียม
พี่ช
ช่วยหน่อยสเตเดียม ที่คันนี้ มาขึ้นแกมาขึ้นเร็ว
ใครอ่ะ
ๆเนมไง
อีกคนไม่อยู่เหรอ
อีกคนไม่อยู่
ไปเลย มันมาแล้ว
เดี๋ยวเราช่วยกันยิงตึงๆเลยนะ
แตก แตก
เนม
ตรงร้านสเตเดีย
โอ้ยเร็วหน้าแดงเร็วเขิน
กำลังจะโดนวอร์ม ร้านสเตเดียมโหล
ตกร้านกลางอ่ะ
กำลังจะโดนวอร์ม
ไม่ได้เพื่อนมีกิจกรรมที่สภา
ทำไมมันเหินไม่ขึ้นอ่ะพี่อะ
ไม่รู้ว่ามึงไหวปะวะ
เฮ้ย รถมันไม่ไหวอ่ะ
ไม่มีคนชนให้
สเตเดียมช่วยหน่อยมีใครมาปะ
ขอบคุณนะ
ที่สามที่บิวป่ะ
แก๊งเนมก็มาไล่นี่
เออ
ไม่รู้เนี่ยให้คนในแก๊งไปอ่ะ
อ้าวคือ
คือ
คืออะไรอย่างนี้คือ
ก็คันนั้นมันไม่ได้แรงอ่ะ
คันนี้เดี๋ยวไม่แรงอ่ะ
คืออะไร
คันนี้มันไม่แรงเหินก็ไม่คม
ว่ามูลจริงปะเนี่ย
พี่พุดดิ้งเราโดนหลอก
เดมขับไปดีนะพุดดิ้งรู้ว่าเนมพยายามทำให้มันพัง
ไม่ใช่ไม่ใช่แบบนั้น
พี่เนมสร้างสถานการณ์
จะได้จำ
เราโดนคนในแดงจับ เนี่ยดูดิ น่าเอามาลงให้คนในแดงมาเนี่ยเห็นไหม
ฮัลโหลมีใครช่วยได้ป้าอยู่ไอเนี่ยพรามแปด
คุณหน้ามาแล้วเหรอ
เกิดอะไรขึ้นคะ
เฮ้ยไม่ได้มาปะเนี่ย
พี่ยูมา
แตกละ
มาเล่นตรงนี้
ถ้าเกิดว่าตกรถได้เกลค่อยชูพี่ซีนะแล้วก็เล่นเลย
โอเค
ฮัลโหลพระรามแปดช่วยหน่อย Help me please
ถ้าได้ซ่อมมันจะโอเคมากเลยเนาะ
ใช่หรอ
มันไม่มีเวลาให้ซ่องหรอก
เนมต้องหาที่เหินขึ้นไปซ่อมไม่ได้อะ
ใช่ต้องเหินขึ้นข้ามมอง
มันเหินซ่อมได้ใช่ไหม
ไม่ได้
เออนี่แหละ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 เออชุบเชลเลยไอเกล ชุบเลย
มาซ่อมได้ใช่ไหม
ชุบเลย
ซ่อมเลยเอ้าเอียมันซ่อมไม่ได้แล้ว
เฮ้ย
คุณย่าคุณย่าอยู่ปะเนี่ย
เฮ้ยโดนยิงโดนยิง
คุณย่าขึ้นรถ
เหนื่อยขึ้นมาโดนยิงเนี่ย
โดนยิงว่ะโดนยิงกูโดนยิง
มามา
ไม่ได้โดนยิง
แอบก่อน
เฮ้ย
โอ๊ยตก
สีปลา
เธอขึ้นแท็กได้ไหมเธอขึ้นแท็กได้ไหม
ขึ้นขึ้นขึ้น
ได้วันนี้ เราแยกกันอ่ะ
มันตกอยู่ข้างล่างนะ
มา
ไอเนมไม่ทรยศไอเนม
ยิงให้หน่อยไม่ได้ยิงเขาไว้หน่อยยิงคนมีปืนอ่ะ
พี่ข้างหลังก็ถือไม้อยู่พี่ชิ
เฮ้ยโดนยิงว่ะ พี่ให้หน่อยยิงใครหน่อยได้ปะ ยิงใคร
สวยสวยสวยน้องสวยหลบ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 น้องหลบหลบ
พี่บุดี้ช่วยน้องเดวด้วย
เอาเหมือนกันเฮ้ยไม่ตาย พี่อย่าทำกันเลยนะเชื่อผม
ม่อนรอก่อนม่อนขอขอขออันหนึ่งกันม่อน
สาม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 ดิสามดิ
สามดิเร็ว
ช่วยเดว
กูตกทุกคนกูตก
ม่อนไปเลยม่อน
ช่วยเดวหยิบจนได้หยิบเดว
เราต้องใจเย็นนะพี่ เราต้องทอกันนะ ต้องคุยกันพี่ งานนี้
คุณย่า
กูตกว่ะรถลงมาด้วยนะ
แล้วคนแย่งกัน ไม่หยุด ช่วยด้วยคนแย่งกัน คิดถึงมาจังคิดถึงเหมือนกันเลย
พี่ยิงให้ พี่ดีมารับหน่อย พี่ดีพี่ดีไหนพี่ดีไหน
<laughs>
โจรโจรเล็ก
ใครได้มาเนี่ย ดีเหมือนกันมีเวลาได้กินข้าว คนจะช่วยมีหนึ่ง คนจ้องจะทำร้ายมีเป็นพัน อ๋อ
มามา
ชี้